สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ เคยเอ่อเคยเอะใจกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเรื่องใหญ่ ๆ อย่างความมั่นคงชายแดนที่แบบว่าดูแล้วน่าจะเป็นงานของรัฐบาลของกองทัพดูแลเต็มๆเลยเนี่ย กลับกลายเป็นว่าเอ่อมีอินฟลูเอนเซอร์เข้ามามีบทบาทสำคัญซะงั้น แถมกลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าในสังคมไปได้
อืม เป็นคำถามที่จี้ใจดำเลยนะคะ คือมันพาเราไปสู่ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมาก ที่สื่ออย่าง The Active ThaiPBS เขาเคยพูดถึงไว้เรียกว่า Social Gun นะคะ ก็คือการที่คุณกันจอมพลัง ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่คนรู้จักเยอะ ใช้พลังโซเชียลมีเดียเข้ามาขับเคลื่อนประเด็นความขัดแย้งระดับชาติ โดยเฉพาะเรื่องที่มันอ่อนไหวมากๆ อย่างชายแดนไทยกัมพูชา
ใช่เลยครับ ซึ่งวันนี้แหละเราจะมาคุ้ยแคะแกะเกาเรื่องนี้กัน จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งรายงานข่าวบทวิเคราะห์เอ่อความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ มุมมองเลยนะครับ ที่เผยแพร่กันมาจนถึงช่วงเอ่อกลางเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ เป้าหมายก็คืออยากชวนมาดูกันว่า ปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง คือเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นอะไรกันแน่ แล้วมันกำลังสะท้อนปัญหาอะไรในสังคม หรือว่าการทำงานของรัฐบาลเราหรือเปล่า
ค่ะ เราจะลองมองผ่านเลนส์หลาย ๆ อันเลยนะคะ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กฎหมายระหว่างประเทศ สังคมวิทยา การเมืองการปกครอง ให้มันชัดเจนขึ้น
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะปมแรกกันเลยดีกว่า กำเนิด SocialGun เนี่ยทำไมอินฟลูเอนเซอร์ถึงเอ่อถึงโดดเข้ามาในสนามนี้ได้ ถ้าดูจากข้อมูลที่อย่างสยามรัฐ หรือคลิปทุบโต๊ะข่าวเมื่อกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เขาเสนอเนี่ย จะเห็นว่าบทบาทของคุณกันจอมพลังเอ่อเริ่มจากการช่วยเหยื่อเป็นเคสเคสไปก่อน
อืม ใช่ค่ะ
แล้วค่อยขยับมาจับประเด็นชายแดนอย่างเรื่องเอ่อระดมทุนซ่อมถนนลำเลียงให้ทหารที่สยามรัฐบอกว่า โอ้โหชำรุดมาเป็น สิบ ปีแล้ว
นานมากนะคะ
ครับ หรือการหาโดรนสอดแนมไปให้เนี่ย คืออะไรมันเป็นเหมือนเชื้อไฟให้เรื่องนี้มันจุดติดขึ้นมาได้ขนาดเนี้ยครับ
แรงขับเคลื่อนตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ คือมันมีหลายชั้นซ้อนกันอยู่จริง ๆ ด้านหนึ่งที่ชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งหลายคนก็คงรู้สึกคล้าย ๆ กัน คืออาจจะมองว่าเป็นพลังของความรักชาติ ความปรารถนาดีจริง ๆ ที่อยากจะช่วยแก้ปัญหาให้ทหารที่อยู่แนวหน้า คือเห็นปัญหาที่มันค้างคาอย่างเรื่องถนนเนี่ย ก็อยากเข้าไปช่วยให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมขึ้นมา
ครับครับ ฟังดูเป็นเจตนาที่ดีนะ เหมือนเห็นปัญหาแล้วทนไม่ได้อยากเข้าไปช่วยแก้
ใช่ค่ะ แต่ในอีกมิติหนึ่งซึ่งเอ่อบทวิเคราะห์จาก The Diplomat หรือว่าประชาไทยในช่วงสิงหาคมกันยายน สองพันยี่ ยี่สิบห้า เขาก็ชวนให้มองเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าโลกยุคนี้มันขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์ของการดึงดูดความสนใจหรือ attention economy นะคะ ความขัดแย้งที่มันร้อนแรง โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับชาตินิยม เรื่องพรมแดนเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าเร้าอารมณ์คนได้ง่ายมากๆ แล้วบางทีเอ่อมันก็อาจจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสินค้าหรือคอนเทนต์ที่ดึงดูดสายตาคนได้มหาศาลเลย
โอ้โห หมายความว่าความขัดแย้งเนี่ยมันอาจจะถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างคอนเทนต์ สร้างชื่อเสียง ดึงผู้ติดตามหรือเอ่ออาจจะนำไปสู่ผลประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วย
มีเป็นไปได้ค่ะ แหล่งข้อมูลเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า การขยับจากเคสช่วยเหลือคนเดือดร้อนรายบุคคล มาสู่ประเด็นความขัดแย้งระดับรัฐ ซึ่งมันดึงอารมณ์ร่วมดึงความสนใจได้สูงมากๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นโมเดลที่สร้างคอนเทนต์ได้ต่อเนื่องกว่าหรือเปล่า อันนี้เป็นมุมมองที่บทวิเคราะห์เขาชวนให้คิดต่อนะคะ
น่าคิดครับ แล้วทำไมคนจำนวนมากถึงเอ่อเทใจสนับสนุนล่ะครับ อย่างที่สยามรัฐรายงานเนี่ยมีคนมองว่านี่คือที่พึ่งสุดท้ายเลยนะ
อืม ตรงนี้อาจจะอธิบายได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างเชิงบริบท หรือ contextual vacuum อะค่ะ คือในมุมมองของประชาชนบางส่วนนะคะ พอเห็นว่ากลไกรัฐมันดูเหมือนจะเอ่ออุ้ยอ้าย ล่าช้า แก้ปัญหาไม่ทันใจ อย่างเรื่องถนนที่รอมาเป็น สิบ ปีเนี่ย พอมีคนนอกอย่างอินฟลูเอนเซอร์โดดเข้ามาจัดการให้ ถึงแม้จะด้วยวิธีการระดมทุนก็ตามนะคะ มันก็เกิดภาพเปรียบเทียบขึ้นมาทันทีเลยว่า เออทำไมคนนี้ทำได้เร็วกว่ารัฐล่ะ
อ๋อ เหมือนเขามาอุดช่องว่างตรงนั้น หรือทำในสิ่งที่คนรู้สึกว่า เอ๊ะ รัฐควรจะทำได้เร็วกว่านี้ แต่ทำไมยังไม่ทำหรือทำช้ามาก
ใช่ค่ะ แล้วมันดันไปพ้องกับอารมณ์ความรู้สึกของคนกลุ่มใหญ่ด้วยนะคะ ข้อมูลจาก The Active หรือ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก เมื่อสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาก็ชี้ว่ามันมีความรู้สึกอัดอั้น ไม่พอใจหรือที่เรียกว่าโกรธแค้นชาตินิยม อยู่ในใจคนไทยจำนวนไม่น้อยเลย ที่รู้สึกว่าฝั่งกัมพูชาเอ่อรุกล้ำหรือทำอะไรที่ไม่เหมาะสม แล้วก็อยากเห็นการตอบโต้ที่มันแบบแรงๆอะค่ะ
ๆ ครับครับ ดังนั้นการกระทำบางอย่างที่มันดูท้าทายยั่วยุ เช่นที่มีการพูดถึงเรื่องการเปิดเสียงดัง ๆ รบกวนข้ามแดนไปเนี่ย มันก็อาจจะไปเอ่อโดนใจไปตอบสนองต่อมความรู้สึกนี้ของฐานผู้สนับสนุนเขาพอดี
ฟังดูซับซ้อนมาก มีทั้งมิติการแก้ปัญหาจริง ๆ มิติเรื่องอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็อาจจะมีเรื่องเออเศรษฐศาสตร์ความสนใจเข้ามาปนเปอยู่ด้วย ทีนี้พลิกมุมมาดูฝั่งภาครัฐบ้างครับ กองทัพรัฐบาลเขาเอ่อตั้งรับหรือมีท่าทียังไงกับการเคลื่อนไหวของอินฟลูเอนเซอร์ในประเด็นที่มันอ่อนไหวแบบสุดๆ ขนาดนี้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ การที่พลเรือนต้องเข้ามามีบทบาทในเรื่องที่แบบว่าควรจะเป็นกิจการของทหารโดยตรงเลยนะ อย่างการจัดหาหรือซ่อมแซมยุทโธปกรณ์ หรือโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร อย่างที่สยามรัฐหรือ YouTube ทุบโต๊ะข่าวรายงานนะคะ มันสะท้อนความท้าทายหรืออาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาบางอย่างในกลไกของรัฐเองหรือเปล่า ในการจัดการปัญหาชายแดนที่มันเรื้อรังมานานโดยเฉพาะในพื้นที่ทับซ้อนพวกเนี้ย
เหมือนกับว่าพอรัฐจัดการไม่ทัน หรือไม่ทั่วถึง หรืออาจจะช้าไป ก็เลยเกิดช่องว่างให้เอ่อพลังข้างนอกเข้ามาแทรกได้
เป็นไปได้ค่ะ แล้วท่าทีของกองทัพบกเองต่อกรณีนี้ก็น่าสนใจมาก ข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์หรือ The Diplomat เมื่อสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย วิเคราะห์ว่ามันเป็นลักษณะของความคลุมเครือเชิงกลยุทธ์ หรือ strategic ambivalence อะค่ะ
ความคลุมเครือเชิงกลยุทธ์ โอ้โห ชื่อดูหรูเชียว มันคือยังไงครับเนี่ย
บุกรุกพื้นที่ ซึ่งฟังดูแล้วก็เหมือนเป็นการยอมรับ หรือให้ความชอบธรรมกับความรู้สึกของประชาชนกลุ่มหนึ่งไปไกลๆนะคะ
อ๋อ เหมือนบอกว่า เออกองทัพเข้าใจนะว่าคนไทยไม่พอใจเรื่องนี้อยู่
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันกองทัพก็รีบออกตัวเหมือนกันว่า การกระทำนั้นไม่มีเจตนารุนแรง ซึ่งบทวิเคราะห์เขามองว่านี่อาจจะเป็นการพยายามรักษาสมดุลนะคะ คือด้านหนึ่งก็ไม่อยากปะทะกับกระแสชาตินิยมที่กำลังแรงอยู่ แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องพยายามกันตัวเองออกจากวิธีการที่อาจจะดูเอ่อยั่วยุเกินไป หรือสุ่มเสี่ยงต่อการถูกมองว่าละเมิดหลักการระหว่างประเทศ อย่างเรื่องการทรมานทางจิตใจที่อาจจะถูกหยิบยกขึ้นมา
โอ้โห ฟังดูเหมือนเดินไต่เส้นลวดเลยนะครับเนี่ย แล้วท่าทีแบบนี้ตกลงมันเป็นการทูตที่แยบยลหรือจริง ๆ แล้วมันกำลังสร้างความสับสนกันแน่ ว่าขอบเขตอำนาจหน้าที่จริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ใครควรจะเป็นคนคุมเกมกันแน่ครับ ขัดแย้งที่ใหญ่ขึ้นไปอีก
คือการปะทะกันของชุดความคิดหรือค่านิยมที่แตกต่างกันในสังคม
ใช่เลยครับ เพราะเราเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อย ๆ เลยว่า มีความเห็นต่างหรือความขัดแย้งเกิดขึ้น ระหว่างฝั่งของคุณกันจอมพลัง กับกลุ่มนักสิทธิมนุษยชน อย่างเช่นเอ่อท่านสวอังคณานีละภัยจิต มีการตอบโต้กันไปมาผ่านสื่ออย่างที่ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก หรือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์รายงานเมื่อสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า จนมีวาทะเดือดๆออกมาทำนองว่าตกลงห่วงใยคนไทยหรือห่วงใยกัมพูชา อะไรแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ นี่คือตัวอย่างคลาสสิกเลยของสิ่งที่เรียกว่าการปะทะกันของค่านิยม หรือ clash of values นะคะ คือเป็นการปะทะกันระหว่างแนวคิดที่เอาความมั่นคงแห่งชาติและชาตินิยมมาเป็นตัวตั้ง เป็นหลักเลย กับอีกแนวคิดหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนสากล แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
พอจะขยายความได้ไหมครับว่า แต่ละฝั่งเขามองต่างกันยังไงในเรื่องนี้ของครีดมาร์ก
ได้ค่ะ ฝั่งที่เน้นความมั่นคงชาตินิยมเนี่ย ก็จะมองว่าการปกป้องอธิปไตย ดินแดน คือภารกิจอันดับหนึ่งสำคัญที่สุด ทีนี้ใครที่ออกมาท้วงติงวิธีการตอบโต้เนี่ยอาจจะถูกตั้งคำถามเรื่องความรักชาติได้ง่ายๆ หรืออาจจะถูกผลักให้กลายเป็นพวกอื่นไปเลย อย่างวาทะที่ว่าห่วงใยคนไทยหรือห่วงใยกัมพูชาเนี่ยมันสะท้อนกลไกที่เรียกว่าการสร้างความเป็นอื่นภายใน หรือ internal othering ได้ชัดเจนมาก คือตีตราคนเห็นต่างไปเลยว่าเป็นศัตรูหรือไม่ภักดีต่อชาติ
เข้าใจเลยครับ คือถ้าไม่เห็นด้วยกับวิธีการตอบโต้แบบนี้ อาจโดนป้ายสีว่าไม่รักชาติไปเลย แล้วฝั่งที่มองจากมุมสิทธิมนุษยชนล่ะครับ เขามองยังไง
ค่ะ ฝั่งนี้อย่างที่คุณอังคณายกขึ้นมาเตือน ตามข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ Online แล้วก็ The Active นะคะ ก็จะชี้ไปที่ว่าการกระทำบางอย่างเนี่ยถึงแม้จะทำไปด้วยความตั้งใจดีที่จะปกป้องชาติก็ตาม แต่ถ้ามันไปสร้างความหวาดกลัวอย่างรุนแรงหรือไปรบกวนชีวิตพลเรือนฝั่งตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง มันอาจจะเข้าข่ายสิ่งที่เรียกว่าการทรมานทางจิตใจ หรือ psychological torture ได้ ซึ่งอันเนี้ยมันผิดต่ออนุสัญญาต่อต้านการทรมานหรือ ซี เอ ที ที่ไทยประเทศเราเป็นรัฐภาคีอยู่นะคะ ข้อมูลจาก เอ็ม จี Online อ้างคำพูดคุณอังคณาว่า ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่ามันเข้าข่ายจริงๆเนี่ยรัฐบาลอาจจะต้องรับผิดชอบ แล้วก็ต้องไปชี้แจงในเวทีระหว่างประเทศด้วย
โอ้โห เรื่องมันไปไกลถึงขั้นกฎหมายระหว่างประเทศเลยทีเดียว แล้วทำไมล่ะครับทำไมเสียงเตือนจากมุมสิทธิมนุษยชน หรือการทูตแบบนี้ มันถึงดูเหมือนจะเสียงเบา หรือว่าเจาะเข้าไปในใจกลุ่มผู้สนับสนุนแนวทางชาตินิยมได้ยากจังเลยครับ
นี่เป็นความท้าทายใหญ่มาก ๆ เลยค่ะ คือในบรรยากาศที่ชาตินิยมมันเข้มข้นมาก ๆ เนี่ย การสื่อสารด้วยเหตุผล หรือการให้ข้อมูลอีกด้าน มันทำได้ยากจริง ๆ บทวิเคราะห์จาก The Active หรือ The Diplomat รวมถึงการพูดคุยในเว็บบอร์ดอย่าง Reddit เขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า มันอาจจะมีปัจจัยเรื่องความไม่รู้ในเรื่องสาธารณะ หรือ public ignorance เกี่ยวกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์หรือกฎหมายระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หรืออาจจะเป็นเพราะมีความเชื่อบางอย่างที่มันฝังรากลึกมาก ๆ เกี่ยวกับเรื่องเขตแดน หรือความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านที่ทำให้คนกลุ่มนี้เอ่อปิดรับข้อมูลหรือมุมมองที่แตกต่างออกไปเลย
เหมือนมีอคติ หรือมีกำแพงบางอย่างกั้นอยู่ ไม่พร้อมจะรับฟังข้อมูลอีกด้าน
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ บวกกับกลไกสร้างความเป็นอื่นที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ อย่างที่ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก หรือประชาไทยหรือไทย เจ โอ เขาวิเคราะห์กัน พอมีการป้ายสีตีตราคนที่เห็นต่างว่า เป็นพวกชังชาติบ้างล่ะ รับงานเขมรมาบ้างล่ะ การถกเถียงกันด้วยหลักการและเหตุผลมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย กลายเป็นว่าใครออกมาเรียกร้องให้ใจเย็นๆ ใช้การทูตอาจจะถูกมองเป็นพวกโลกสวยไม่รักชาติไปโดยปริยายเลยค่ะ
ฟังดูน่าเป็นห่วงนะครับ สังคมเราดูจะคุยกันยากขึ้นเรื่อย ๆ เลยในประเด็นแบบนี้
ทีนี้ชวนมองภาพรวมกว้างๆบ้างครับ ว่าปรากฏการณ์ SocialGun ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเอ่อมันส่งผลกระทบอะไรในวงกว้างหรือในระยะยาวบ้างครับ จากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญต่าง
ค่ะ ผลกระทบมีหลายด้านมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าเราลองสรุปจากมุมมองต่างๆ ที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลนะคะ ด้านแรกเลยคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อันนี้ชัดเจนว่าเสียหายแน่นอนค่ะ ข้อมูลจาก The Active แล้วก็ YouTube ที่รายงานท่าทีฝั่งกัมพูชาเนี่ย ระบุว่ามีการออกแถลงการประณามอย่างเป็นทางการเลย แล้วก็มีคำเตือนเรื่องการตอบโต้กลับมาด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบความไว้เนื้อเชื่อใจในการเจรจาเรื่องเขตแดนหรือเรื่องอื่น ๆ โดยตรงเลยค่ะ
ครับ กระทบการทูตเต็มๆเลย
ใช่ค่ะ ต่อมาคือด้านความมั่นคงและการบริหารจัดการภาครัฐ แม้ว่าฝั่งผู้สนับสนุนจะมองว่าเป็นการช่วยงานรัฐนะคะ แต่สยามรัฐก็ชี้ให้เห็นมุมกลับเหมือนกันว่า มันอาจจะไปบั่นทอนบทบาทและอำนาจของกลไกรัฐเองในการจัดการปัญหาชายแดน แล้วก็ทำให้เกิดคำถามเรื่องการควบคุมสั่งการ ระหว่างพลเรือนกับทหาร หรือ civilian versus military control ว่าตกลงแล้วเนี่ยใครกันแน่ที่กุมทิศทางยุทธศาสตร์จริง ๆ
เกิดคำถามว่าใครคุมใครกันแน่ ใครนำใครตาม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีความเสี่ยงด้านกฎหมายระหว่างประเทศ อย่างที่เราคุยกันไปเรื่องอนุสัญญา ซี เอ ที นะคะ ถ้าการกระทำบางอย่างมันเข้าข่ายเป็นการทรมานทางจิตใจจริง ๆ เนี่ย ข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์และ The Active ก็ชี้ว่ามันสร้างความเสี่ยงให้รัฐไทยในเวทีสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศได้เหมือนกัน
มีความเสี่ยงทางกฎหมายระหว่างประเทศตามมาอีก
และสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือผลกระทบต่อสังคมและการเมืองภายในประเทศ การปั่นกระแสชาตินิยม แล้วก็การใช้วาทกรรมผลักไสคนเห็นต่าง ให้กลายเป็นศัตรูอย่างที่ประชาไทย ไทโจ แล้วก็ The Active วิเคราะห์ไว้นะคะ มันยิ่งทำให้คนไทยด้วยกันเองเนี่ยมองหน้ากันไม่ติด เกลียดชังกันมากขึ้น ซึ่งมันเป็นผลเสียต่อระบอบประชาธิปไตย แล้วก็บรรยากาศการอยู่ร่วมกันในระยะยาวแน่นอนค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วผลกระทบมันโยงใยไปหลายมิติ แล้วก็ น่ากังวลกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกเยอะเลยนะครับ งั้นถ้าจะลองขมวดดูนะครับ ปรากฏการณ์ SocialGun นี่มันกำลังบอกอะไรเรา เหมือนกับว่าพอรัฐอาจจะตอบสนองความคาดหวัง หรือแก้ปัญหาให้ประชาชนได้ไม่ทันใจ ช่องว่างตรงนั้นมันก็เปิดโอกาสให้ผู้เล่นนอกระบบรัฐ ซึ่งอาจจะถูกขับเคลื่อนด้วยเอ่อเศรษฐศาสตร์ความสนใจอย่างที่ว่าเข้ามาเติมเต็ม ซึ่งบางทีมันอาจจะทำให้ตัวความขัดแย้งเองดูเหมือนจะมีมูลค่า ในแง่ของการสร้างคอนเทนต์ การดึงดูดความสนใจมากกว่าการแสวงหาสันติภาพ หรือการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสรุปที่ชวนให้ขบคิดต่ออย่างยิ่งเลยค่ะ มันสะท้อนความท้าทายที่ใหญ่มากๆจริง ๆ ของสังคมไทยนะคะ ในการที่จะหาจุดสมดุลระหว่างการจัดการความขัดแย้งที่มันซับซ้อนมากๆบริเวณชายแดน ซึ่งมันต้องอาศัยข้อมูล หลักฐาน การเจรจาที่สุขุมรอบคอบมากๆ กับอีกด้านหนึ่งคืออารมณ์ความรู้สึกร่วมของสาธารณชน โดยเฉพาะกระแสชาตินิยมที่มันถูกโหมกระพืออย่างรวดเร็ว และรุนแรงเหลือเกิน ผ่านโลกดิจิทัล ซึ่งบางครั้งข้อเท็จจริง หรือเหตุผลต่างๆ เนี่ย มันวิ่งตามอารมณ์ไม่ทันจริง ๆ ค่ะ
จริงครับ ฟังแล้วก็ อืมหนักใจเหมือนกันนะครับ งั้นสุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปคิดกันต่อแล้วกันนะครับว่า ในยุคที่พลังบนโลกออนไลน์มันทรงอิทธิพลถึงขนาดเข้ามาขับเคลื่อน หรือกระทั่งกำหนดทิศทางประเด็นความมั่นคงของชาติได้แบบนี้แล้วเนี่ย สังคมเราจะมีวิธี หรือว่าจะสร้างกลไกกันยังไงดี ที่จะทำให้การตัดสินใจในเรื่องใหญ่ ๆ ที่ซับซ้อน และส่งผลกระทบกว้างไกลแบบนี้ มันตั้งอยู่บนฐานของการพิจารณาอย่างรอบด้าน มีข้อมูล มีสติ มากกว่าที่จะไหลไปตามปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่ถูกปั่น หรือถูกปลุกเร้าขึ้นมาง่ายๆ ในโลกดิจิทัล เป็นคำถามที่คงต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปนะครับ